เราจะมาเริ่มบันทึกการแก้ไขข้อมูลกำหนดระบบเงินเดือน เมื่อเราอยู่ที่หน้าเมนูหลักแล้วนะคะ เราจะไปกดตรงข้อกำหนดระบบ ไปคลิกตรงแก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือน กดโอเคค่ะ กดโอเคค่ะ ผู้ชื่อผู้จ่ายเงิน เราจะพิมพ์นะคะคือนางสาวงามจริงดีพร้อม ตำแหน่งผู้จ่ายเงินเดือน เราจะพิมพ์ว่า บัญชี ขีด การเงิน รหัสบริษัทส่งธนาคาร เราจะพิมพ์ สองห้าศูนย์ ขีด สอง ขีด หนึ่ง ศูนย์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  ขีดหนึ่ง ต่อมาเลขที่บัญชีธนาคารของบริษัทที่ใช้จ่ายเงินเดือน เราจะพิมพ์ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีด หนึ่งศูนย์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  ขีดหนึ่ง ต่อมานะคะเลขประกันสังคม เราจะพิมพ์ หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ห้าห้า ศูนย์แปดแปด ขีดหนึ่ง ต่อมานะคะลำดับที่สาขาสำหรับเงินประกันสังคมเราจะพิมพ์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ รหัสสปสที่รับผิดชอบ ศูนย์เก้า ต่อมาชื่อสปสที่รับผิดชอบเราจะพิมพ์ สปสจุดพื้นที่เก้า ต่อมานะคะลำดับสาขาสปสเราจะพิมพ์ ศูนย์ศูนย์ ต่อมานะคะ ชื่อผู้ลงนามส่งปกสหนึ่ง เราจะพิมพ์นางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ ต่อมานะคะตำแหน่ง เราจะพิมพ์บัญชีขีดการเงินค่ะ เราก็ได้ทำการบันทึกกำหนดค่าประจำระบบเงินเดือน เสร็จแล้วนะคะ เราจะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ